สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ใน NewZ นะครับก็ ช่วงนี้เทพเจ้าเยอะมากนะครับ เล่นยากมากๆเลยนะ ก็เดี๋ยวเราพยายามเล่นให้ติด1 ใน 3นะเหมือนเดิมนะฮะ โอเค ทำเรดีนั่งแคมป์ได้อยู่นะต้นเกมตรงนี้ มีคนหรือเปล่าตรงนู้นมีตัวหนึ่งครับผม เก็บละช้าไป เราช้าไปนะไม่งั้นเรายิงฟรีละ ให้ทำไงดีนั่งรออยู่นะฮะ มีสีเกาะไหนเฟี้ยวๆมั่ง เดี๋ยวคิดว่าในอนาคตนะครับจะนำชุดช้างนะครับมากลับมาในการสมัครใหม่นะใครเห็นด้วยก็คอมเมนต์หน่อยนะก็ คิดว่าจะเอาเป็นแบบเป็นชุดเบสิกเลยนะ ว่าแบบใครสมัครผ่านลิงก์ผมก็ จะได้ชุดตัวละครนี้นะฮะชุดไอช้างไม่รู้ว่าเท่หรือเปล่าคอมเมนต์บอกหน่อยนะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าแบบ อย่างจ้าบครับผม ชุดฟรีนะ สมัครได้ก็ได้เลยนะครับนะ ไม่ต้องไปทำกิจกรรมอะไร ไม่มีคนวะเป็นไปได้ไงวะ จริงๆเราฟาร์มวันนี้ได้นะ แล้วก็กองของไว้ครับผม ใบสันนี้อันนี้สวยมากบอกเลยเผื่อใครไม่รู้นะครับ skin นี้สวย เอาไว้ยิงใกล้ๆเนี่ยได้อยู่ ปืนลูดนะปืนลูด แต่ damage มันแค่ 17.5 นะ ทำได้ดีอยู่นะตรงนี้บอกเลย ฟาร์มนิ่มมาบอกเลยฟาร์มนิ่ม ฮันนี่นี้ก็สวยนะลายนี้ มีคนไหม เล่นคนเดียวจะเดินไปมั่วซั่วไม่ได้นะครับก็ต้อง safe safe แคมป์ประมาณนี้แหละก็เดี๋ยวเราไปตามวง ช่วงนี้ก็ โปรเยอะนะครับนะ ต้องคอยๆดูนะ ชื่อใหม่ๆอะไรเงี้ยแบบเลเวลน้อยๆเงี้ยเดี๋ยวถ้ามีชุดช้างมาว่าแม่งโปรชุดช้างเพียบอะบอกเลย โหของมาแล้วก็กระตุกเลยนะ แล้ว forward กิฟกับหมวกตอนนี้ โอเคครับพอได้อยู่ นี่หมวกมาพูดถึงขอหมวก ขออะไรก็มาเลยนะของ รออย่างเดียวครับทำอะไรไม่ได้ ปืนอะไรวะตรงนั้น G11 ครับ คือผมไม่ค่อยได้เล่นนะก็การยิงอะไรก็ไม่ได้คมไม่ได้โหดอะไรเหมือนเมื่อก่อนละกากมาก โอเคผมฟาร์มอยู่แค่ที่เดิมนะตอนเนี้ย ถือว่าแจ๋วเลย เหลือ18คนครับตอนนี้ ของเกิดทุกๆกี่วิเนี่ยเกิดไวอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะวิ่งตัดเมืองครับแล้วก็อ้อมหลังตึกนี้นะครับไปขึ้นเขาขาว โอเคเราต้องไปละทำเวลาเลย โอ้ซิกครับผม โอเคถือว่าปืนดี เรากดรอ ผีลากเรานะ โอเคปล่อยเขายิงกันไหม คือเราต้องเล่นเก็บเสียงนะฮะเรามาคนเดียว โอเคถือว่าแจ๋วละ ถือว่าได้อยู่นะอย่างนี้ โอเคได้ของดี โอเคเดี๋ยวผมวิ่งไปเลยนะ ตอนนี้เหลือ11คนครับผม เดี๋ยวเราเคลียร์ผีก่อนให้เสร็จ ดูก่อนมีใครตามมาปะ มันยิงกันเละแล้วฝั่งนู้นอะ ผมก็ยังชิวอยู่นะ ไปเถอะ ความเยอะไม่ได้ใช้เด้อ คือมองคนไม่ค่อยเห็นนะ ตอนแรกผมจะขึ้นเขานะแต่ผมเปลี่ยนใจละ ไปตายเอาดาบหน้าเอา ลั่นเลยวะมีสไนเดอร์ สองกระบอกชิบหายละ ต้อง airdrop เลยอะทุกคนสไนก็ลั่นเยอะจัด ผมวิ่งเลยนะ มีโอกาสที่ผมจะโดนลุมยิงอยู่นะเนี่ย ชิบหายละ คือชิบหายของแท้เลยครับผม ไอ้เชี่ย3ตัวกูรอดมาได้โอ้โหกูเกือบโดนลอยตูดเลยเนี่ยผมเกือบแล้วเนี่ยเมื่อกี้ ตรงนั้นแม่ง3เป็น4แล้วมีตี้หนึ่ง2 3คือยากละ ยากจัดๆเลยตอนเนี้ย ผมโดนสไนได้เลยเนี่ย มองหาใครไม่เจอหลังคาบ้านมีปะวะ ทางขวามีผีผมคิดว่าน่าจะปลอดภัยอยู่ปะอันที่ผมเดาๆนะ ขอให้วงมันมาจบตรง airdrop ได้ไหม คือมันมี snipe เว้ย เราเดินมั่วซั่วไม่ได้เลยตอนนี้ครับผม อ๋อเจอแล้วโทษนะ ไม่ตายว่ะ47 damage ยิงได้น้อยมากนะ นั่นคือสไนบนบ้าน โอ้โห ผมโดนข้างบ้าน จบเลยที่3ครับผม ผมห่วงแต่สไนนะ เรียบร้อยครับ โอเค ถือว่าไม่เป็นไรมาคนเดียวได้ที่3ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ